เพื่อนๆครับวันนี้เรา มาซ่อมแบตเตอรี่กันนะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับ ครับหัวมันแหว่งนะครับ นี่ครับ ทีนี้เราจะพอกให้มันสวยๆนะครับแล้วก็ทำให้มันเต็มเหมือนเดิม โดยการใช้ตะกั่วนะครับพอกที่หัว อันดับแรกเรามาเจียก่อนนะครับ เอาเลยเจ้าเนี่ย ที่กระเด็นมา เรา ใช้หินเจียนะครับ เอาอันเก่าออกก่อนนะครับอันดับแรก นะครับ เจียออกแบบนี้นะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาท่อ PVC นะครับมาเลื่อย ตัวนี้เป็นแบตดีนะครับของ SG แบตเตอรี่นะครับ แต่ว่าเวลาเราขันตรงนี้ไม่แน่นนะครับมันจะกินหัวนะครับแบบนี้ ทีนี้แบบนี้ถ้าเกิดเราไม่พอกมันจะเสียเลยนะครับ เราก็หาท่อ PVC สั้นๆนะครับ มาเลื่อยก่อนอันดับแรก แล้วก็เอามา สวมที่หัวแบตเตอรี่นะครับ เนี่ย มันจะพอดีเป๊ะเลย เราจะเอาแบตเตอรี่เก่านะครับที่เสียแล้วนะครับ มาทุบเอาตะกั่วนะครับหรือว่า แบตเตอรี่เล็กก็ได้นะครับมอไซค์นะครับเราใช้ไม่ค่อยเยอะนะครับแต่อันนี้ เราทุบแล้วเราก็สามารถเอาไปขายได้นะครับไม่ใช่ว่าทุบแล้วทิ้งนะครับมันมีราคานะครับ นี่ครับหัวมันจะดีๆอย่างนี้นะครับ จริงๆเราเอาแต่หัวมันก็ได้มั้งเนี่ย ผมลองทุบดูก่อน เทน้ำ ออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทุบนะครับ คือก็ครับเพื่อนครับเราก็หามาได้แค่นี้นะครับมันเสียหมดนะครับนี่ได้แค่นี้ กับหัวจุกมันนะครับ ก็มาทำหม้อต้มนะครับ จะละลายมันก่อนนะครับ
<laughs> หม้อกับอลูมิเนียมมันใช่นี่แต่ติ๊กไฮเทคดิ
ครับผม เราใช้หัวแก๊สนะครับ หล่นเข้าไป เดี๋ยวลนนี่ก่อนนะ
เออเอายางจริงซะ
ลนยางให้ทิ้งก่อนนะครับ
แมนแมนผู้หลายๆอยู่เนี่ย ลนละลายเลย คืออยู่นี่
เราจะลนมันจนเป็น อันนี้ลงไปละลายเป็นก้อนเลยนะครับ
น่าทุบแต่หม้อค่อย
อันนี้ละลายแล้วนะ เดี๋ยวละลายกันนั่น
พอดีเลยเหลือได้นี่
นะครับ นี้เราก็จะไปเทใส่หัวจุกที่เราเตรียมไว้นะครับ เราละลายจนเป็นมันแยกออกมาเองมันนะครับ มานะลูกดีลูกนี้คือลูกยางนะครับยางมันลึก ครับเราก็มาเทใส่ตรงมือ เทผิดนะครับร่วงไปหน่อยหนึ่งครับ
เอาเบิดสนิท
โอ้ยมือ ปื๊ดปื๊ดนี่ครับสูงเร็วเลยครับเอาสูงเลยเนี่ยเผื่อไว้แล้วครับสูงครับ
แม้มันอันนั้นหก
เนี่ยคือไม่ร้อน
ร้อนแล้วนี่ไม่อันนั้นว่ามันรูดออกมานี่ แม่น
โอ้ <laughs> คือฝีมือแต่ว่าจับเฉย ให้มันเย็นก่อนค่อยจับ
สียาง
กระเทียมเก่าออกนี่ก็ละลายกับละลายผสมกันไป
มันบดแน่นมั้งวะ
ไม่แน่นนะครับอันนี้มันจะพลาดนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรครับเนี่ยแล้วก็หมุนออกป้าบเนี่ยโอ้โห สวยงามครับสวยงามตั้งตรงมงเลยครับสูงกว่าเพื่อนเลยครับ อันนี้ตั้งของเก่าครับนี่ของใหม่ครับ
รั่ว
สูงริ้วเลยครับอารามแม่งสูงอย่างไรมันยืนมืดเป็ดเนาะลำตรงหัวค่อยๆจุ่มไปเรื่อยๆเห็นปะ มัดตรงนี้ปั๊บพอนี้ละลายก็ลงมาเรื่อยโอ้
ขยะลงก่อนเว้ยเองไม่ได้ทำความสะอาดอันนี้ออกเนาะ ย่างดีเลย
เรียบร้อยครับผมง่ายไหมครับนี่วิธีพอกหัวนะครับ แบตเตอรี่มันขาดนะครับ ครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆเทคนิค แบบชิวๆมาฝากเพื่อนๆที่มีแบตเตอรี่หัวขาดนะครับหัวมันแหว่ง เวลาเราหมุนไม่แน่น spark นะครับเราก็เอามาพอกใหม่ใช้อะไรก็เดิมสูงริ้วเลยครับ เห็นไหมล่ะครับพวกเราทีมงาน ของเรานะครับอยู่ดีกินดีมีแหงนะครับ
ไอ้เราไปร้านเข้าหัวละร้อยเอง
ทำได้นะครับ นี่ครับลูกพี่ว่าไปร้านหัวละร้อยครับแต่เราทำเอง ไม่ต้องใช้หัวละร้อยครับ เราไม่มีหัวแก๊สเราก็ไปลนไฟได้นะครับลนไฟให้เปื่อยจนละลายแล้วก็มาเทได้เหมือนกันนะครับอยู่ที่เทคนิคนะครับเราก็ทำทั้งสองหัวนะครับมันเท่ากันนะครับ แต่เราต้องใช้หินเจียนะครับเจีย ให้มันเนียนก่อนนะครับมันจะได้ ก่อกันดีๆนะครับ กระเด็นใส่นะครับเนี่ย ต้องหลบนะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆครับสำหรับ หัวแบตเตอรี่ที่เสียครับเราก็ทำใหม่นะครับทั้งสองอันเลยครับ สวยงามนะครับ
อันนี้รถไหนวะรถยาว
อันนี้ก็บวกยาวครับอันนี้
รถไมคโครหรือรถอะไร
ขั้วลบสั้นนะครับยังไงเป็นงั้นครับ
ไม่รอบ อันนี้มันอยู่รถไหนเนี่ย
ครับเพื่อนๆครับคลิปดีนะมาฝากนะครับก็ถ้ามีประโยชน์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วกดติดตามให้ด้วยแล้วคลิปหน้ามีอะไรดีจะนำฝากเพื่อนๆอีกลาไปแล้วครับ